ครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับวันนี้นะครับนั้นมีรถมาแนะนำนะครับสวยๆหนึ่งคันนะครับเป็นคูโบต้านะครับรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภาพสวยมากๆครับใครที่อยากได้รถสวยๆรถเดิมๆนะครับไมล์เดิมๆ mark เดิมๆนะครับมาจัดคันนี้เลยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับชุดใบดันพร้อมกับหางพวนนะครับส่วนถ้าลูกค้าเอา สาม ชิ้นครบนะครับโรตารี่แบบสวยๆเลยหางแบบสวยๆเลยนะครับก็จะอยู่ที่ราคา สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับอ่ะให้ดูชุดท้ายก่อนที่จะรีวิวระบบการทำงานนะครับท้ายสวยมากนะครับเดิมไม่เคยแกะนะครับนะไฟทงไฟท้ายไม่แตกแผ่นหลังคาไม่แตกนะครับอันนี้คือทะเบียนของเขานะครับวันนี้มากับน้องนาทีครับอ่ะเปิดชั่วโมงหน่อยลูกเปิดชั่วโมงการทำงานหน่อยน้องนาทีจะทดสอบระบบให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับเถ้าแก่น้อยของเรานะครับพวกคลัตช์ เครื่องเกียร์นะครับพวกนี้เดิมๆทุกจุดเลยนะครับ mark ลูกหมากเดิมๆนะครับใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆไว้ใช้งาน สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไปครับพี่นาทีครับอ่ะขอดูชั่วโมงด้วย อ่ะ สองพันหนึ่งร้อย สองพันหนึ่งร้อยสิบหก ชั่วโมงนะครับพี่นาทีเสร็จเสร็จแล้วยกฝากระโปรงขึ้นนะแล้วก็เปิดดูเครื่องอ่ะเดินหน้าถอยหลังก่อน อ่ะฟังเสียง เสียงเครื่องเสียงเกียร์กันครับอ่า คันนี้นะเดี๋ยวผมแถมท่อซิ่งให้หนึ่งใบนะครับจัดส่งให้ฟรีเลยห้าร้อยกมนะครับส่งให้ฟรีเลยห้าร้อยกมนะครับอ่ะ กองนู้นก็ได้ โอเค กองนู้นก็ได้ มาดูระบบโฟวิวครับ ดูงานดันนะฮะ ดูว่าโฟวินทำงานนะครับปกติหรือเปล่านะครับ โอเคแจ๋วลูกอ่ามานะครับ รถสวยๆไม่ต้องทดสอบเยอะครับดูระบบโฟวินเฟืองเฟืองไม่ลั่นก็คือจบแล้วครับอ่าคันนี้นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ถ้าเอาอุปกรณ์สามชิ้นครบพร้อมโรตารี่นะครับก็จะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับคันนี้ไม่ต้องรอไม่ต้องรอเล่มเลยนะครับอ่าได้เล่มพร้อมเลยนะครับอ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู เครื่องยนต์ดู mark ต่างๆนะครับ ไปเปิดเครื่องรอเลยลูก ดูน้ำนะฮะ อ่า อ่ารถนะครับสวยมากนะครับ ดูนะครับมองว่าบางคนอาจจะว่าชั่วโมงอาจจะเยอะนะครับแต่ผมว่าชั่วโมงประมาณเท่ากันกับตัวรถครับเพราะว่ารถเขาซื้อมาใช้งานนะครับรถจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับเจ้าของดูแลรักษาครับพวก mark ต่างๆนะครับปกตินะครับอ่า mark เดิมๆทุกจุดนะครับรถสวยมากเครื่องสวยมากนะครับไม่มีคราบน้ำนะครับไม่มีคราบนาเนี่ยเขาเรียกว่าถึงรถจะดูออกว่าชั่วโมงอาจจะเยอะนะครับแต่ว่าเจ้าของดูแลรักษาดีนะครับเนี่ยยางก็ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังใช้ได้อีกใครที่เอาต่อมือไปเนี่ยผมว่าสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยคันนี้นะครับใช้งานกันยาวๆนะครับผมแถมประกันเครื่องยนต์ให้อีกหกเดือนหลังการขายนะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ แปดหกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ เอาขายเป็นเงินสดและก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ ขอบคุณครับ